แต่ใครจะตาย หรือใครจะยังไม่ตายนั้นไม่สำคัญ เพราะในขั้นสุดท้ายหลุมนั้นก็จะต้องกลบ ใครไม่ตายก็ไปตายเอาตอนถูกกลบแล้วนั่นเถอะ พระเจ้าลูกเธอส่วนมากนั้น เผชิญมรณะด้วยความองอาจกล้าหาญ สมกับชาติคติยะ พระองค์เจ้าสัง สาปแช่งพระเจ้าสีปอจนสิ้นลม เมื่อเจ้านายที่เป็นน้องบางองค์ร้องขอชีวิตต่อเจ้าพนักงาน พระเจ้าเมฆระก็จะทรงห้ามปรามไว้ รับสั่งว่าทีใครทีมัน ถ้าพวกเราคนใดคนหนึ่งได้ราชสมบัติ เราก็คงจะทำกับเจ้าสีปออย่างเดียวกันกับที่มันทำกับเราอยู่บัดนี้ พระองค์เจ้าแมงทูล ผู้ซึ่งเจริญแล้ว ด้วยพระชนมายุ ทรงกรวดน้ำอโหสิกรรมให้แก่พระเจ้าสีปอและพวกเพชฌฆาต กรวดน้ำให้แก่พระเจ้าสีปอด้วยให้แก่พวกเพชฌฆาตด้วย แล้วประกาศไม่ขอจองเวรต่อผู้ใด นี่เป็นอิทธิพลของศาสนา เจ้าเมืองพะโค ซึ่งถูกประหารชีวิตในคราวนี้ด้วย ออกจะตายอย่างประหลาด คือเพชฌฆาตเอาดินดำดินดำหมายถึงดินปืนนะ ไม่ใช่ดินดำๆหรอก เอ่อเพชฌฆาตเอาดินดำยัดจมูกยัดปาก ท่านผู้นี้จนเต็ม แล้วก็ต่อสายชนวน เอาไฟจุด ให้ระเบิด หน้าตาก็ระเบิดหมด เด็กเล็กๆถูกดึงตัวไปจากอ้อมอกของแม่ แล้วก็ถูกจับสองขาเอาหัวฟาดกับกำแพงวังให้ตายอย่าง ทารุณที่สุด การกระทำทารุณกรรมอย่างอื่นๆยังมีอีกมาก ซึ่งจะเล่าให้ละเอียดต่อไปก็เห็นจะ ไม่ไหว เพราะ ผู้เขียนเอง ก็รู้สึกว่า ชักจะไม่ไหวขึ้นมาเสียแล้ว สรุปรวมกันให้เห็นชัดๆเลยทีเดียวว่าการฆ่า การฆ่าคนในครั้งนั้น จะมากจะน้อยประการใดอย่างไรนี่ กระทำกันอยู่ถึงสามวัน เจ้านายตลอดจนคนอื่นๆที่ต้องตายครั้งนั้น จำนวนแปดสิบคนเศษ ในคืนที่สาม เมื่อแตงดามินกี้ ทำราชการสนองพระเดชพระคุณพระเจ้าสีปอเสร็จเรียบร้อยแล้ว แตงดามินกี้ก็เข้าไปเฝ้ายังโรงละคร เมื่อแตงดามินกี้เข้าไปถวายบังคมที่โรงละคร พระนางสุพยรัตน์ก็ทรงทราบได้ทันทีโดยไม่ต้องกราบทูลให้เสียเวลาว่าบัดนี้ เสี้ยนหนามของพระองค์นั้น หมดสิ้นลงแล้ว ตั้งแต่พระเจ้าสีปอ และพระนางสุพยรัตน์ เสด็จลง โรงละครนั้น ไม่ได้เสด็จขึ้นเลย เป็นเวลาสามวันสามคืน คือว่าทอดพระเนตรละคร แบบมาราธอน ติดต่อกัน ตลอดเวลาเลยสามวันสามคืนเลย เสียงร้องเสียงปีพาทย์เสียงเจรจาเสียงตลกเสียงเฮฮา ก็ไม่ได้เงียบลงเลย ตลอดเวลาสามวันสามคืนนั้น แต่พอแตงดาหมิ่นกี้เข้าไปถวายบังคม เสียงปีพาทย์ และเสียงร้องละคร ดูเหมือนจะเบาลงไปเอง ตลก ก็พากันเข้าโรง ตัวละคร ก็กลับขึ้นเตียงนั่ง ใช้บทแต่ช้าๆและพระนางสุพยรัตน์ก็รู้สึกว่าพระองค์เองนั้นก็เหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียมาก สิ่งที่ต้องพระประสงค์อย่างยิ่งยวดในขณะนั้นคือ พระแท่นบรรทม ซึ่งจะทรงพระบรรทมหลับพระเนตรได้อย่างสนิท ไม่มีกังวลอีกต่อไป เมื่อพระเจ้าสีปอและพระนางสุพยรัตน์เสด็จขึ้นแล้วไม่นาน ผู้คนก็หายไปจากโรงละคร เจ้าพนักงานก็ดับโคมไฟ และอีกพักหนึ่ง โรงละครนั้นก็มืด และก็เงียบเชียบ ปราศจากผู้คน แต่ราชการของเจ้าพนักงานกรมเมืองที่ท้ายวังนั้นยังไม่เสร็จ ต้องเบิกตัวนักโทษ มาจากเรือนจำ ให้ทำหน้าที่โกยดินกลบหลุมใหญ่นั้น กลบหลุมศพอันใหญ่มหาศาลนั้น นักโทษเหล่านั้นต้องทำงานอยู่ทั้งคืน พอรุ่งเช้าหลุมนั้นก็กลบ และเกลี่ยเรียบร้อย ปรำนั้นก็รื้อถอนไปจนหมด ไม่มีร่องรอยใดๆเหลือ คนโทษทั้งหลายนั้น ที่เบิกตัวมาทำงานน่ะก็ถูก ส่งตัวให้คุมตัว ส่งกลับเข้าไปยังเรือนจำอย่างเดิม รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง แตงดาหมิงกี้และเมียวุนตลอดจนเจ้าพนักงานทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวข้อง ก็ได้รับพระราชทานบำเหน็จรางวัลเป็นอันมาก ขุนนางหลายคนได้เลื่อนตำแหน่งราชการขึ้นไปสูงๆ เพราะ ผู้ที่ครองตำแหน่งอยู่ก่อนหาชีวิตมิได้แล้วนี่ แต่เรื่องหลุมใหญ่ท้ายวังนั้นยังไม่จบ อีกสี่ห้าวันต่อมา ไอ้เจ้าดินที่กลบและเกลี่ยไว้จนเรียบร้อยนะ มันอูดนูนขึ้นมาเป็นเนิน แล้วก็เริ่มจะแตกแยกเป็นร่อง พระนางสุพยรัตน์ ตรัสสั่งให้เอาช้างหลวง จำนวนมาก มาเดินเหยียบดินนั้น ให้แน่นสนิทลงไปอีก แต่เรื่องมันก็ยังไม่จบอยู่นั่นเอง คนในวัง ที่เดินผ่านทางนั้นในเวลากลางคืนน่ะ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงผีร้องโหยหวน จนลือกันแซ่ไปทั้งวัง ความนั้นก็ทราบมาถึงพระกันพระนางสุพยรัตน์อีก เพราะขณะนั้น ในตอนดึกของคืนวันหนึ่ง ปรากฏว่ามีเกวียน หลายสิบเล่มเกวียน แล่นออกไปจากพระราชวัง ตรงไปออกจากเมืองมันดาเล ทางประตูทิศตะวันตก ซึ่งเป็นประตูผี แล้วแล่นต่อไปยังฝั่งแม่น้ำอิรวดี ไปเทของที่บรรทุกเกวียนลงแม่น้ำ บนเกวียน ทุกเล่มเกวียนนั้น มีถุงแดงกองสุมๆกันอยู่ แล้วกลิ่น ที่คลุ้งออกมาจากเกวียนแต่ละเล่มนั้น ทำให้สุนัขในเมืองมันดาเล หอนเกลียวกันไปทั้งเมือง ผู้คนที่ยังหลงอยู่ตามถนนหนทางพากันหลบเข้าสู่ที่มืดโดยเร็ว เมื่อแลเห็นแสงโคม ที่ทหารถือส่องทางเกวียนมา ส่วนผู้คนที่หลับนอนอยู่ในบ้านช่องสองข้างทาง ได้ยินเสียงหมาหอนผิดสังเกต ก็ลุกขึ้นมาแง้มประตูแง้มหน้าต่างดู อืมเมื่อได้แลเห็นกองเกวียน และได้กลิ่น ที่โชย คลุ้งมาแตะจมูก ต่างก็พากันงับประตูหน้าต่าง รีบกลับเข้านอน และ เห็นจะไม่ต้องบอกก็ได้ละกระมัง ว่าในคืนนั้น คนในเมืองมันดาเล ต้องนอนคลุมโปงกันทั้งเมือง มีสุภาษิตอังกฤษอยู่บทหนึ่ง ซึ่งพอจะแปลเป็นไทยๆ ให้ได้เนื้อถ้อยกระทงความว่า ประชาชนเป็นอย่างไร ก็ได้รัฐบาลอย่างนั้น ซึ่งก็เป็นความจริงอยู่ครึ่งเดียว แต่ถ้าจะพูดให้ครบ ก็เห็นจะต้องพูดต่อไปว่า รัฐบาลเป็นอย่างไร ก็ได้ประชาชนอย่างนั้น ถ้ารัฐบาลเป็นผู้ร้ายฆ่าคน ประชาชนก็จะฆ่ากันมาก ถ้ารัฐบาลคดโกงทุจริตประพฤติตนเป็นโจร โจรผู้ร้ายก็จะชุกชุมในบ้านในเมือง ความจริงในข้อนี้ เห็นได้ชัด ในรัชกาลของพระเจ้าสีป่อ เมืองมันดาเลพม่านี่แหละ คือเมื่อข่าวสำเร็จโทษ และประหารเจ้านายขุนนางในวัง ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วประเทศ โจรผู้ร้ายก็ได้ใจ เที่ยวฆ่าฟันผู้คนปล้นสะดมราษฎรได้รับความเดือดร้อนไปทุกหย่อมยาก นอกกรุงมันดาเลออกไปนั้น เรียกได้ว่า บ้านเมืองไม่มีคือไม่มีแปรกันละ ขุนนาง ที่ปกครองหัวเมือง รีดนาทาเร้น และกดขี่ราษฎรเอาตามใจ จนราษฎร อยากเข็น หลบลี้หนีไปอยู่ป่าทุกวันทุกวัน วันละมากๆพวกที่หนีออกไปนั้นก็ไปซ่องสุมกันเป็นโจรน่ะสิ